มีความยากทั้งคู่ทั้งเต็กทั้ง interior นะคะแค่แบบเราจะให้ความสำคัญกับแต่ละอย่างต่างกันเฉยๆ
ที่สำคัญก็คือเรื่องการจัดวางผังเฟอร์นิเจอร์เนี่ยสถาปนิกเองเนี่ยก็ต้องมีความรู้เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ
สถาปนิกต้องรู้ interior ในเรื่องของการติดตั้งตำแหน่งสวิตช์ต่างๆงานระบบนะคะ interior ก็ต้องรู้เรื่องของสถาปนิกในเรื่องของการรื้อทุบผนังต่างๆไม่ได้
โอเคนั้นเรามาเริ่มคำถามข้อต่อไปกันเลยดีกว่าข้อเมื่อกี้คือดุเดือดมาก <laughs> โอเค อ่ะแล้วก็มาที่คำถามข้อต่อไปกันเลยก็คือทั้งสองสายงานเนี่ยสามารถข้ามสลับกันทำได้หรือเปล่า
จริงๆสามารถทำได้นะคะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าสถาปนิกแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยเขาจะมีความละเอียด detail ลึกเท่ากับทาง interior หรือเปล่านะคะ
ค่ะของ interior นะคะไม่สามารถทำการออกแบบอาคารภายนอกได้ค่ะเพราะว่าการก่อสร้างอาคารเนี่ยมันจะต้องมีลายเซ็นรับรองของสถาปนิกแล้วก็วิศวกรนะคะแต่ว่าของ interior เนี่ยก็สามารถสอบใบประกอบวิชาชีพได้เหมือนกันแต่ก็จะเป็นรองรับบางหลักสูตรนะคะหลักสูตรที่เรียน5ปีเนี่ยจะสามารถสอบใบประกอบวิชาชีพได้แต่ก็อาจจะมีเงื่อนไขต่างๆก็ต้องไปขยายเพิ่มเติมในเรื่องของใบประกอบวิชาชีพค่ะ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะการจ้างสถาปนิกร่วมกันกับทาง
อืม
interior นะคะก็คือเป็นถือเป็นทางเลือกที่ดีนะคะเพื่อที่จะลดปัญหาของการเกิดปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วก็ทำให้งานเนี่ยเสร็จไปอย่างดีแล้วก็รวดเร็วได้มากขึ้นค่ะ
ราบรื่น
ใช่แล้วค่ะ
อืม โอเคนั้นเราไปที่คำถามข้อต่อไปกันเลยดีกว่าก็คือเคยทะเลาะกันบ้างไหมสองสายงานเนี่ย
อ่าจริงๆแล้วนะคะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการทะเลาะกันในเรื่องของ MEP งานระบบต่างๆมากกว่าค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยงานของเราเนี่ยมันจะไม่ค่อยตรงตามกับงานระบบของเขาสักเท่าไหร่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องมีการมาคุยตกลงกันว่าต้องปรับแบบยังไงบ้างเขาต้องการแบบนี้เราต้องการอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีก็อาจจะต้องถึงขั้นเปลี่ยนแบบกันใหม่เลยก็มีค่ะ
อื
อืม
ม
ส่วนของ interior นะไม่เชิงว่าทะเลาะกันแต่ว่ามันจะมีงานบางส่วนของ interior ที่อาจจะไปแตะงานของเต็กเขาสถาปนิกเขาก็จะมีพวกแบบเรื่องผนังฝ้าที่เราไปเจาะอะไรเงี้ยก็ต้องคุยกันตกลงกันแต่ว่าถ้าเกิดว่า
อ่าใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
สุดท้ายแล้วอ่ะลูกค้าชอบลูกค้าโอเคแล้วมันแบบไม่ได้กระทบโครงสร้างจนเกินไป
ขนาดนั้นก็ได้
เราก็สละให้กันได้นะคะใช่ไหมคะพี่นิ้ง
ใช่แล้วค่ะ อ๋อใช่ค่ะน้องฝ้าย
อืม โอ โอเคครับดูรักกันดีเนาะ
ทำหน้าทำหน้าหีใส่กล้อง
โอเคนั้นข้ามไปข้อต่อไปกันเลยก็คือ
ค่ะ
คิดว่าจ้างสายงานไหนคุ้มกว่ากันหรือว่าพอๆกัน
อืมจริงๆแล้วมันบอกไม่ได้หรอกค่ะว่าอะไรคุ้มหรือไม่คุ้มจริงๆมันขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้าเป็นหลักค่ะแต่ถ้าถามเราเราเหมือนกับว่าถ้าสมมติเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือสถาปนิกเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ถือว่าโอเคค่ะเพราะว่านอกจากสถาปนิกเนี่ยจะออกแบบภายนอกของอาคารแล้วค่ะสถาปนิกเนี่ยยังมีพื้นฐานมีการวางพื้นฐานภายในไว้ให้ด้วยค่ะ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นคำถามที่แรงแล้วก็อันตรายมากเลยนะคะ
ใช่เลยค่ะ
ก็อย่างที่บอกค่ะ คุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยมันบอกกันไม่ได้ ขึ้นอยู่ที่ความต้องการของลูกค้าเลย บางงานเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องมีสถาปนิกก็ได้นะคะ เช่นงาน renovate บ้านนะคะ หรือว่าการออกแบบบูธตามห้างอย่างนี้เป็นต้นค่ะ interior เนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกที่เหมาะสม แต่ว่า
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างซื้อบ้านหรือว่าคอนโดนะคะฝ้ายก็มีหนังสือที่รวบรวมเก็บความรู้เกี่ยวกับ
อ่
อื
การ
า
สร้างบ้านหรือคอนโดที่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ
ม
มานำเสนอเนี่ยในเนื้อหาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของเก็บความรู้ด้านการออกแบบการก่อสร้างการบำรุงรักษาแล้วก็อื่นๆนะคะมันไม่ใช่แค่
อืม
ข้อมูลที่หาได้ตามอินเทอร์เน็ตนะพี่หนิง
อืม
มัน
มันมีอะไรบ้างคะ
ลงลึกไปมากกว่านั้น
อ่
อื
ใช่
า
แล้วก็มีแบบกราฟิกตัวการ์ตูนอะไรน่ารักน่ารักน่าสนใจอ่านง่ายเป็นภาษาที่อ่านง่ายน่าสนใจมากค่ะฝากด้วยค่ะ99เรื่องต้องรู้
ม เอโอเค tie-in กันเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> โอเค นั้นเราก็จะไปคำถามแบบสบายสมองกันบ้างแล้วง่ายๆเลยก็คือ ต้องเรียนอะไรเหรอถึงจะแบบว่ามาเป็นถึง interior กับสถาปนิกได้อะไรแบบนี้
สำหรับเรานะคะก็ถ้าตอนมัธยมเนี่ยก็คือเราเรียนจบจากศิลป์คำนวณมาค่ะแล้วก็จากนั้นเนี่ยมาเข้าคณะสถาปัตยกรรมและการผังเมืองที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะโดยหลักสูตรของที่เราเรียนมานะคะก็จะเป็นหลักสูตรแบบ4+2ค่ะก็คือเราจะเรียนปตรีเพียงแค่4ปีเท่านั้นค่ะแล้วก็ต่อโทอีก2ปีคือง่ายๆก็คือถ้าใครเนี่ยอยากได้วุฒิแค่ปตรีอะค่ะก็คือจะเรียนแค่4ปีแต่วุฒิที่เราได้อะค่ะปกติเนี่ยมันจะเป็นสถบใช่ไหมคะถ้าเรียน5ปี แต่ถ้าเป็นที่เนี่ยค่ะก็จะได้เป็นวุฒิวิทยาศาสตร์บัณฑิตค่ะแล้วก็ถ้าเราอยากได้มีใบประกอบอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องไปทำงานก่อน2ปีค่ะถึงจะขอสอบใบประกอบได้ค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติแบบเราอยากเรียนต่อปโทด้วยเลยเป็น4+2อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถสอบใบประกอบได้เลยค่ะแล้วก็เราจะใช้เวลาเรียนปตรีปโทเพียงแค่6ปีเท่านั้นค่ะ
ของพี่นิ้งเป็นสถาปัตย์หลักที่หลักสูตร4ปีนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ส่วนนี้เป็นสถาปัตยกรรมภายในที่หลักสูตร 5 ปี
5 ปี
<laughs> เหมือนสลับ
สลับกันเลย
หลักสูตร5ปีนะคะของส่วนตัวเนี่ยเรียนที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ค่ะคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์และการออกแบบนะคะสาขาสถาปัตยกรรมภายใน
ค่ะ
ที่เรียน5ปีเนี่ยเพราะว่ามันเพิ่มเนื้อหาในเรื่องของพวกโครงสร้า
อ่า
อ
งขึ้นมาใ
มีเพิ่มเข้ามา
ืม
ช่นี่ก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องรู้เรื่องของสถาปนิกแล้วพอเราเรียนจบ5ปีเราก็จะได้วุฒิสถบนะคะเป็นสถาปัตยกรรมภายใน
ใช่
ใช่อันนี้ก็สามารถจบออกมาแล้วสอบได้
อืม
สอบได้เลย
เลย แล้วก็ มันก็จะมีบางคณะนะคะเว้ยบางมหาลัยอย่างนี้ดีกว่าที่เป็นหลักสูตร4ปีอยู่นะคะก็จะเป็นinterior design นะคะไม่ใช่สถาปัตยกรรมภายใน อ่า
อืม
อันนั้นก็จะเป็นเหมือนพี่นิ้งที่ต้องเรียน 4 ปีแล้วก็ทำงานอีกสัก2
ใช่
ปีถึงจะสอบได้
แล้วค่อยสอบค่ะ
อืม
ใช่
ใช่
ใช่ก็คือทั้งสองสายงานเนี้ยก็คือถ้าโดยปกติแล้วอ่ะเขาจะเรียนสถาปัตย์อ่ะจะเรียน5ปีแล้วก็สถาปัตยกรรมภายในอ่ะเรียนแค่4ปีเท่านั้นแต่ว่าอันนี้คือเราหลักสูตรของเรา
ใช่
ใช่ใช่มันไม่
มันสลับกัน
มวยถูกคู่อย่างนี้
เหมือนกันใช่
ใช่ เราแล้วเราก็ต้องดูด้วยว่าถ้าเราจะเข้าหรือเลือกเรียนสายเนี้ยเราก็ต้องเลือกดูว่าแต่ละมหาลัยเขามีหลักสูตรอะไรบ้าง
ยังไงมันไม่เหมือนกัน
ต้อง
อืม
นะคะต้องดู
ศึกษา
ใช่ครับต้องดูศึกษากันดูดีๆโอเคมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่าอันไหนที่อยากถามเพิ่มก็คอมเมนต์มาได้ข้างล่างเลยนะครับเกี่ยวกับพวกสถาปัตย์สถาปนิกต่างๆอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวเราจะกลับมาตอบคำถามให้ใน
ดีๆใช่แล้ว
EP ถัดไปนะครับผมงั้นก็พวกเราก็ไปกันแล้วนะครับแค่นี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย